โอเคก็ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊นะครับทุกคนก็วันนี้ทุกคนเราจะมาแกล้งแฟนนะครับด้วยการที่เราจะมาแปลงร่างเป็น tuber 93นะครับทุกคนก็ไอตัวเนี้ยน้องๆขอกันมาเยอะมากทุกคนนะครับก็นะครับ <laughs> ขอกันมาเยอะเกินจนแบบว่าผมไม่มีเวลาไปดูประวัติเลยนะครับทุกคนนะก็รู้สึกว่าจะเป็นแฮกเกอร์จาก Roblox ใช่ไหมนะครับทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆนะครับทุกคนเห็นด้านหลังไหมมันคือใบเน้นแมวของผมนะครับทุกคนถ้าทุกคนไม่กดไลค์นะครับมันจะกลายเป็นแบบเนี้ยทุกคน โอ้โห โคตรจะโหดร้ายทุกคนแมวผมอะนะครับยังไงก็กดไลค์ด้วยนะครับทุกคนเพื่อแบบว่าจ่ายเงินในการค่ารักษาที่ผมโดนใบเน้นกัดนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนถ้าอยากให้ผมแปลงร่างตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับอ๋อลืมคำถามประจำคลิปแล้วครับทุกคนคำถามประจำคลิปนี้ทุกคนมีคำถามว่า ระหว่างสิ่งนี้ครับกับสิ่งนี้ทุกคนน้องๆชอบสิ่งไหนมากกว่ากันครับทุกคนนะครับชอบอันไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันนะครับผม let's go
ไปหาโดโดอยู่ที่บางไทรโอ้ย
ไปหาโดโด้ที่ไหนต้อง
ไปหาที่วอคอนู่นแหละ
ไออูฐฉัน กว่าจะ
<laughs>
ลุกขึ้นนะดูสิอูฐ
ไปหา
ทุก
ฉันมัน
ที่วอ
คน
เดิน
คอนู่นแหล
นี่มันขี่อูฐ
ช้า
ะ
มาจากไหนวะเนี่ย
ไอ้กิดว่าแข่งกันใครถึงก่อน
น่าจะเป็นการแข่งที่น่าเบื่อที่สุดในโลกอะเพื่อน
โอ้ยอูฐตัวนี้พุ่งได้ด้วย
ไปถึงไหนเฮ้ยไอ้กิด
เฮ้ย พี่
เฮ้ย
ลงดิวะหยุดก่อน
<coughs> ว่าแต่พวกนายจะวิ่งไปไหนกันวะ
อูฐฉันกระโดดได้อะเพื่อนโทษที
ไอ้กิดหยุดก่อนยืน
เนี่ย
สปีด
ให้เท่ากัน
ไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
โอ้ตรงนี้เป็น
อยู่ตรงนี้
อะไรเนี่ยอุ้ยเป็นเรือเหาะตรงนี้เป็น
เออเออเออ
เอาข้างล่างข้างในข้างล่าง
เรือเหาะนะครับ
ตรงนี้
<chuckles> ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
มาแข่งกันใครไปถึงตรงไหนดี ตรงสุด
เออบน
เดี๋ยวจะ
ตรงเขา
ภูเขานี้
เอา
นู้น
แล้วกัน
หน้าใบเน้นไปวางนะครับในเมื่อพวกนี้
โอเค 3 2 1ไป
เออ
มันจะวิ่งแข่งกันนะครับ
เอ้ยขี้ชอขี้โกงขี้โกงนี่หว่า
เราจะเอาหน้าใบเน้นไปวางนะใบเน้น
เฮ้ยทำไมอูฐฉันสะดุด
เฮ้ย <chuckles>
ทำไมไอ้กิจถือไหนไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยสายล่วง
เฮ้ยทำไมทรายถล่มมีการทรายถล่ม
สายล่วงสายล่วง
เฮ้ยทำไมอูฐไอตองมันวิ่งเร็วจังอะทำไมมันวิ่งเร็ว
โอ้
ก็
แปลกวะเนี่ย
ระวังหน้าใบเน้นไม่ได้นี่ไงวางได้แล้ว
กด control ไง เฮ้ยไม่เน้น
จริงเหรอ เอ้ามันวิ่งได้ด้วยเหรอ
<laughs>
ไม่
อะ
ใบเน้น
เน้น
ใบเน้น
จริงเหรอไม่ใช่แมวไม่ใช่แมววัดเหรอ
ไม่เน้นเอาขโมยไม่เน้นมา
ทุกคนตอนขโมยใบเน้นน่ะ
โอ้แต่ตองมีเมืองทะเลทรายว่ะ
โอ้ยแมงวัน
หนึ่งวัน
เหมือนที่นี่จะมีเมืองทะเลทรายนะเพื่อน
เดี๋ยวจะโผล่ตัวมาอย่างรวดเร็ว
ใช่
นี่ไงบุตรกระโดด
นะครับ
ไอ้กีจะบอกแกวิ่งบอกกันอุ้ยตัวอะไรอะ
อะไรอะเพื่อนตัวอะไร
ตำรวจเหรอ ขวด
ตำรวจ
ตำรวจ
ตำรุนคุณตำรวจ
ตำรวจ
ไม่ใช่ หายไปแล้ว
มีด้วยเหรอตำรวจ
ทุกคน
น่าจะตา
ไม่มี
ตอน
ฝาดว่ะเพื่อน
ไม่ตกใจเหรอวะเนี่ย
เฮ้ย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 เป็นหลุม
มันไม่เป็น อารยธรรมเหรอเพื่อนมันเป็น เป็นบ้านเมืองอะ
แกวิ่งได้ไหมอุดอุ้ย
โอ้ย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 กดผิดทุกคน
วิ่งได้เพื่อนฉันเพิ่งรู้ว่าต้องกด control เพื่อวิ่งอะ
<laughs> แล้วแกวิ่งมาเฉยๆอะเมื่อกี้
ฉันแค่เดินมาเฉยๆอะเพื่อน
พวกเราจะแกล้งด้วยอะไรดีอ่ะ
แกโคตรจะบ้าเลยไอ้กิจอุ้ยกิจข้างหน้ามีปราสาท
เราจะแกล้งด้วยเราขี่รถไหม
เข้าไปในพีระมิดไหมเพื่อนเผื่อจะเจอของดี
พวกนี้มันขี่อูฐเราขี่
อ๋อ
อะที่มัน
รถนะครับ
กับดักให้เราด้วย
ได้ไปอันนี้ใช่ไหม
เออ ชั้นหนึ่งก่อน
แล้วอูฐไม่ขวิดแล้วเหรอเฮ้ยกิดขี้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊ก <laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยใครขับรถชนอูฐ
เอ้าไม่ใช่ติดบั๊กมีคนขับรถชน
ใครอะเนี่ยบอก ไอ้ตองแกไม่เห็น Roblox เหรอนี่มันเอารถอะไรมาด้วยอะ
เห็น
เอ้ยฉันคือราชา
รถ Roblox
เอ้ยมันขึ้นได้คนเดียวเหรอวะ
Roblox
ฉันขับไม่ได้อะทำไมมันขับได้แต่ฉันขับไม่ได้วะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ยอุดฉัน
อาจจะเขียนป้ายนะครับ เพราะว่าถ้าผมพิมพ์เนี่ย
ไอ้ตอง
ออกไป
มันจะเด้งออกเซิร์ฟนะครับ
ขโมยรถ ใครอีกวะเนี่ย
ที่นี่มันที่ของฉัน จะขับรถชนมัน
Roblox อีกแล้วโอ๊ยจะขับชน
อ๋อ
มันชนไม่ได้เหรอเพื่อน
ทำไมพอชนแล้วมันเจ็บอ่ะ
ก็มันโดนชนอะเพื่อนจะให้มัน
มันบอกว่ามันคือคิงของ Roblox อ่ะ มัน คือราชา
King of Roblox
Roblox อ่ะ
ไหนวะ
ใช
<laughs>
่
เอ้ยราชา Roblox แต่ฉันไม่เห็นรู้จักมันเลยวะ
นั่นน่ะดิฉันยังไม่รู้จักมันว่ะ
แล้วมันมาอยู่ใน Minecraft วะ
เอ้ยฉันไปกดอะไรวะเนี่ย
I am tuber
ไอ้ตองมาอยู่อะไรใน Minecraft เนี่ย
93 นี่
ฉันคือ tuber 93ฉันต้อง search ใน YouTube ไหมว่ามันคือใครไอ้ tuber 93อะ
I'm Tuber 93 90 93อ่ะ
<laughs>
<laughs>
มีเอ้ยมันบอกว่ามีมากกว่ายูอ่ะมันบอกว่ามันเก่งกว่าเราอ่ะเพื่อน
โอ้ my god ฉันไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
ไอ้นี่
พี่ไม่เชื่อ
พี่ พี่จ๋า
พี่ไม่เชื่อ My teacher teacher แปลว่าอะไรวะกิจ
เอ้ยมันจะขโมยของเราไอ้ตองเอ้ย
มันบอกออกไป
นี่มันบอกว่าสมบัติมันน่ะ
แกออกไปเฮ้ยมาตีเพื่อนอ้าว
เอ้ยมัน ไอ้ตอง
ฉันก็ไม่ได้โลภมากเท่าไหร่นะแต่ฉันก็รีบทำเป็นลวกอ้าว
แกอย่าไปเหยียบด้านล่างเอ้ย
What
ไอ้ตองมันเกรียนแกเฮ้ยมันบินได้
มันคืออะไรอะเมื่อกี้อะฉันยังไม่ทัน
คือ game mode
เห็นเลย อยู่ๆฉันก็ไป
มัน
Easy
เหยียบอะ
Easy
ไม่ใช่แกไม่ได้เหยียบไอ้นั่นน่ะไอ้เกรียนมันเหยียบอ่ะมันบอกว่างี้
อ้าว
มันบอกว่าแกกากป่ะเพื่อนมันบอกว่า easy อ่ะ
ไอ้กิจฉันมาเกิดตรงที่ไบแนนเต็มไปหมดเลยว่ะ
ไหนว่าเพื่อนฉันแกอยู่ตรงไหนวะเนี่ยฉันต้อง
หนึ่งสองโอ้ยมีไบแนนโคตรเยอะเลย
นี่ TP กิจ
มันหายไปเอ้าอู้มันฉันโดนวาร์ป
TP กิจไปหาตองนะครับ
มีไบแนนเยอะ
ว่าแต่พวกนี้มันอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
เอ้า ที่อยู่ด้านหลังฉันเหรอ
ฉันโดนวาร์ปเอออุ้ยเออจริงว่า
ไอ้ ไอ้กิจมีวัวเยอะมากแล้วก็มีไบแนนเป็นร้อยตัวเลยอะ
คือนี่เป็นอารยธรรมของไบแนนวะ
<laughs>
ไบแนน
ไบแนนแอบมาสร้างเมือง
ใคร
โอ้
ตรงนี้เหรอ
เอาไบแนนมาทำอะไรที่นี่
ยทุกคนไปเน้นอย่างเยอะโอ้ my god
ฉันจะช่วยแกเองไบแนน
ทำไมไปเน้นอยู่เยอะจังเลยอ่ะ
ถ้าฉันกินวัวของไบแนนสักตัวหนึ่งไบแนนจะโกรธเปล่าวะเพื่อน
ไม่ได้นะเว้ย ฮึ
เฮ้ยไอ้ตองมันไอ้เกียนมันจะฆ่าวัวของไบแนนไอ้ตอง
อ้าวทำไมมันเป็นรูปไบแนนแล้วอะ เอ้ยนี่มันของแมวฉันออกไปฉันจะปลดปล่อยเจ้าวัวเองออกมาเร็วเจ้าวัว
เฮ้ย ถอยถอยถอยระเบิด ไอ้ตองก็ไม่เห็นระเบิดเหรอ
ระเบิดฉันเห็น เจ้าวัวรีบออกมาเร็วฉันจะอุ้มแกออกมาเองอ้าว
เฮ้ยไม่ตาย
ซอมบี้กินวัว
โอ้ no ฉันจะทำยังไงดีวะฉันจะขโมยวัวแล้วกัน
ฉัน
ทุกคนเดี๋ยวผมมาทำให้พวกนี้มัน
ถ้าฉัน
ตี
ติด
มีวัว
ซอมบี้ทำไมวะ
สถานะแบบว่าเอฟเฟกต์แฮกเกอร์นะครับผมได้แบบทำการ
ถ้าฉันได้เลี้ยงวัวก็อาจจะ รวยก็ได้นะเพื่อน
ใส่เอฟเฟกต์แฮกเกอร์มานะครับ ทุกคนนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
ฉันขโมยวัวไปหนึ่งตัว
แต่ว่าผมอาจจะติดด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวไปเน้นร้องไห้ เอาวัวเข้าไป โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย วิชวลไลน์ไอ้ตองโดนแฮกเหรอวะ
อ้าว ใช่ฉันว่าเป็นไปได้ เอากิดเอาวัวเข้าไปโอ๊ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยใครตีวะ
มันเป็นแฮกเกอร์เหรอมันไม่ได้บอกมันเป็นแฮกเกอร์ไม่ใช่เหรอแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ
ใช่มันน่าจะเป็นแฮกเกอร์ว่ะ
เราจะเปลี่ยนพื้นตรงนี้นะครับ
อุ้ยกิดตรงนี้
เปลี่ยน
ให้มัน
มีรูอ่ะ
เลย
เป็น
แล้วจะแกจะลง
ไอ้กิด
เอาอันไหนดีทุกคนเราต้องเลือก
เหรอเพื่อน
ฉันว่ามันน่าสนใจนะ
สีก่อนนะครับเพื่อความสวย แฮกเกอร์มันต้องสีเขียวอะใช่ไหม
ไอ้ตองชอบหมุดท
ฉันแค่รู้สึกว่าเราหนีจากมันได้อะแบบมันอาจจะไม่รู้ก็ได้
Doomsday นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวผมจะ
ว่าเราอยู่ในซอกซอยอะ
ทับนะครับ replace near
เออ
แฮกเกอร์มันอาจจะแพ้มุมอย่างนี้นะเว้ย
หาแป๊บ
เออว่ะอาจจะเป็นแบบเราอยู่ข้างใต้ไงมันจับสัญญาณเราไม่ได้อะเพื่อน
ถ้า ใช่ใช่สัญญาณไม่ถึงมันแฮกไม่ได้แต่ฉันว่าเราจะโดน
ใช่ใช่
สัญญาไม่ถึงแฮกไม่ได้วะ
ซอมบี้ง่ำก่อนไหมเนี่ย
แล้วเราจะเปลี่ยนไอ้ตรงเนี้ยทุกคน
แน่นอนเพื่อนไม่น่าจะรอดอ่ะ
หรือว่าไปทางไหนดีวะทางนี้ก็ลงไม่ได้นี่หว่าเพื่อนโอ้ยทางนี้
ให้มันเป็น นี่ โอ้โห
เพื่อน
ทางนี้ไอ้กิจ
โหโห
มีทอส
ทุกคนนี่มัน
ฉันว่าเราลงมาทางนี้ก็ดีนะ
ที่ของแฮกเกอร์จะชัด
แต่เราไม่มีท็อตนะเกตลงจริงๆอ่ะ
ที่ของแฮกเกอร์นะครับ
อุ้ย โอ้โหไอ้กิจ
มันลึก มากเลยนะ
เราลงไปหาพวกนี้ดีกว่า
ฉันว่าถ้าลงไปแฮกเกอร์มันไม่มีทางรู้แน่นอนงั้นลงไปเลยดิไอ้กิจ
ว้าย
โอ้ my god ไอ้กิจตายแน่นอน
เอ้ยไอ้กิจตายทำไมอ่ะเพื่อน
<laughs> ทุกคนนี่มันถ้ำบ้าอะไรวะเนี่ย
ฉันไม่น่าตายเลยว่ะ
โอ้ my god
แล้วแกตีฉันลงทำไมล่ะเอ้ยไอ้ตองขึ้นมาข้างบนเร็ว
ฉันกำลังขึ้นไป
มันทำอะไรของมันเนี่ยมันทุกเปลี่ยนทุกอย่างมันสีเขียว
สีเขียว
เอ้ย
ไป
สี
อุ้ย
ทางไหนวะ
เขียว
อุ้ยค้าง
เฮ้ย
อุ้ย
ฉัน
เฮ้ย
ค้าง
ค้าง
แหลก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 เอ้าสีเขียวหาย
อุ้ย โอ้
โอ้ยฉันโดน
หมดเลย
ยกลายเป็นอะไรวะเนี่ย
ทรายถมฉันอยู่ใต้ทราย
ชิบหายแล้วไอ้ตองทุกอย่างหายไปหมดเลยอะทำไมเป็น
โอ้ย
โอ
อย่างเงี้ย
โอ้ยเหล็กเอ้าทุกอย่างกลายเป็นสีเขียว
้โห my god โอ้ my god
เฮ้ยมันไอ้นี่อ่ะมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวอีกแล้วอ่ะ
ใช่ฉันต้องขึ้นไปทางไหนเนี่ย
ทุกคนเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีเขียวด้วยนะครับปึ๊บ
ฉันโดนถม สีเขียวนี่มันคืออะไร
โอ้โห
นั่นสิ
โอเคฉันกำลังขึ้นไปไอ้กิจ
มันคือสัญลักษณ์ของแฮกเกอร์ไง
ฉันจะไปหาทางเฮ้ย
โอ้โห
เอ้ย
โอ้ยของฉัน
อีกแล้วอะไร อีกแล้วหรือว่ามันเป็นอะไรเนี่ยระเบิดนิวเคลียร์เหรอ
เอา ไม่น่าใช่นะ
เอ้ยนิวเคลียร์ก็น่าสนใจนะกิจ
มันขึ้นมันมีสัญลักษณ์นิวเคลียร์ด้วยแล้วก็สีเขียวนี่โจมตีอย่างอื่นแก
แกอยู่ด้านบนเหรอวะไอ้กิจ
นิวเคลียร์ไดนาไมต์
ขึ้นมาดิแกจะเห็นว่าทุกอย่างมันกลายเป็นสีเขียวหมดแล้วแล้ววัวของไบเดนก็หายไปหมดแล้วด้วย
ทุกคนมันมีนิวเคลียร์ไดนาไมต์ด้วย
ฉันโดนสีเขียวถมอยู่อะตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยพิษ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 
แกโดนระเบิดเหรอวะโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวัวของไบเดนไอ้ตองโดนระเบิด
ฉันโดนด้วยอะ
ทุกคนเราติด
ระเบิดพิษ
ฉันอยู่
สถานะ
เอ้า
ด้านใต้ฉันยังโดนเลย
นิวเคลียร์ มันติดสถานะนิวเคลียร์นะครับ
ตายเลย ตองอะไรวะเนี่ย
ฉันอยู่ด้านใต้ฉันยังโดนเลยไอ้กิจ
โอ้โหย
แล้ววัวของ
โอ้โหย
โอ้ยโอ้ย
ไบเดน
เฮ้ยฉันจะ
แล้ววัวของไบเดนก็ตายหมดแล้วอะเพื่อน
ขึ้นไปเนี่ยฉันจะตายก่อนได้ขึ้นไปหรือเปล่า
วัวผมไปเน้น
ฉัน ว่าแกน่าจะตายก่อนอ่ะเพื่อน
ฉันมีเลือดครึ่งหัวใจฉันกำลังขึ้นไปอ่ะ
แกตายแน่เพื่อน
โอ้โห
เราจะเสก
โอ้ยโอ้ยทำไมมันมึนอย่างนี้เนี่ย
นิวเคลียร์ creeper นะครับ
อย่าไปเหยียบไอ้นั่นนะเว้ยอย่าไปเหยียบเขียวๆแล้วมันเป็นพิษอ่ะเพื่อน
นี่นิวเคลียร์ creeper
โอเค
โอ้ยฉันไม่ได้เหยียบนะเว้ยทำไมมันโดนพิษวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะเนี่ย
เอ้ยทำไมมันมึนมึนมึนหัวอย่างเงี้ยโอ้ย creeper อะไรวะเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ย ทำไมมัน
เฮ้ยมันคือ creeper อะไรอ่ะ
ทำไม เดี๋ยวนะแล้วมันโจมตี
creeper นิวเคลียร์ไง
มันสแกน
เราไหมเนี่ย
มันไม่ทำร้ายเรา
มันไม่เห็นจะทำอะไรเราเลยเพื่อน
โอ้
เออ
เราจะบอ
มันกำลังสแกนฉันอยู่
ว่ามันเหมือนระเบิดเลยวะฉันเลยจะรู้สึกมันเหมือนระเบิดเลยอ่ะ
กว่ามัน
เฮ้ยนี่มันคือ
ระเบิดนะ
อะไรวะ
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
เว้ยเพื่อน
เนี่ย
อ่ะเพื่อนฉันอ้าไงกลัวแล้ว
โอ้ โหโห
โอ้ my god
Creeper นิวเคลียร์
มัน
โอ้ my
ฉันว่า
นิวเคลียร์
god
แล้วฉันว่าแล้วว่ามันรู้สึกไม่ดีเลยอะทำไมมันมีตืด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 อะ
เราไม่ควรไว้ใจ creeper สินะ
ใช่เพื่อน
ฉันแค่เห็นว่ามันอยู่ตั้งนานแล้วมันไม่ระเบิดอะ
เฮ้อ